รุ่นนี้อาจจะไม่ฮิตตอนนี้ แต่ในอนาคตสักเดือน สอง เดือนอะไรเงี้ยมีคนหยิบไปใส่ มีคนหยิบไปรีวิว มีคนรู้สึกว่าเทรนด์ตอนนี้มันกำลังมา มันก็กลับมาขายได้เว้ย พอมันเป็นแบบพวกสินค้าที่เรียบง่าย เวลามันก็มีส่วนนิดนึง แต่ไม่ได้แบบผ้าลายปริ้นตอนนี้กำลังมามาก เพราะว่ามีดาราใส่ เราทำไม่ทัน เออ เรารู้สึกว่าเราไป follow ตามตามเทรนด์ขนาดนั้นมันไม่ไหวเว้ย เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบรนด์ใหญ่ด้วย แล้วก็เราทำเป็นแบบ small business กันเองอะไรเงี้ย เราไม่วิ่งตามเทรนด์ขนาดนั้น เราชอบอะไรเราทำอย่างที่พี่บอกว่าพี่โชคดีที่พี่ทำมินิมอลด้วยมั้ง มันไม่มี timeless อะเออ มันไม่ มันไม่หายไปอะไรเงี้ย คนจะชอบพูดอย่างนี้ว่ามินิมอลใส่กับอะไรก็ได้และเข้ากับทุกชุด ซึ่งพี่ก็เลยมองว่าจุดแข็งของ RAWIT ตอนนี้เลยนะ คือทุก Product ที่ออกมา มีการ repeat ทุกรุ่น มีการผลิตใหม่ผลิตซ้ำทุกรุ่น รุ่นนี้อาจจะไม่ฮิตตอนนี้ แต่ในอนาคตสักเดือน สอง เดือนอะไรเงี้ย มีคนหยิบไปใส่ มีคนหยิบไปรีวิว มีคนรู้สึกว่าเทรนด์ตอนนี้มันกำลังมา มันก็กลับมาขายได้เว้ย ดังนั้นแล้วมันก็เลยกลายเป็น RAWIT ที่ว่าเราพยายามตอบโจทย์ตัวเองด้วย เป็นหลักว่าแบบเราอยากทำอะไร เราอยากใส่อะไร ช่วงนั้นเราอินกับอะไร